สวัสดี พี่ผมจะเปิดกล่องแล้วนะพี่
ครับ
ผมจะฉโลมแล้วนะพี่ เขาบอกต้องต้องกดเปิดแล้วยกเลิกไว้พี่
ครับผม
มันมีสองกล่อง เขาต้องเอากล่องซ้าย เปิดหนึ่ง สอง อันนี้หลักหลักสูตรไลน์เลนเจอร์นะเนี่ยละสองสามแล้วละสี่ อ่ะห้า หก โคตรขลังเจ็ด อ่ะแปด อ่ะเก้าเก้าแล้วเก้าแล้วโอ้สิบ
แตก
อ่ะเราต้องเปิดครั้งที่สิบเอ็ดนะ แล้วมันจะต้องมีลากลากจากมุมซ้ายไปมุมขวาเว้ย
เปิดกล่องอะไรอ่ะ
โคม่าสามพี่
เจสโอ
เอานะ มาเตรียมสวิตช์ปลั๊กไว้ก่อนเลย เอาหลุดโอ้โหเอาใหม่เลยเวนเลย โอ้โหไม่ขังไม่ขังต้องเอาใหม่
พี่ได้มีดด้วยเนี่ย
ขี้โม้พี่อย่ามามั่ว
แหมมีดกู้กระดูกไงดิ
หนูเนี่ยมันพีพีพี่เปิดแล้วเปิดแล้วพี่หน้าจอพี่หน้าจอ
อืม
พี่หน้าจอแล้ว ฟังจากเสียงเราก็น่ารู้
อะไรสีฟ้าฟ้าทำไมมันได้สีฟ้า
พี่อย่าพูดอะไรที่มันเป็นลางไม่ดีพี่
ก็มัน
กูทำสิบครั้งโอ้โห
ได้อะไร
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย กูไม่ได้ขอเลยสีน้ำเงินเนี่ย มึงให้มาทำไมเนี่ย โอ้โห เกลียดอะไรดูก่อน เอ่ออะไรวะเนี่ย โอ้โหแบทเทิลสกา โอ้โหไอ้เลวไอ้ชาติชั่ว ไอ้เหี้ยมาทำไมเด็กคอยเอ้ยกูไม่ได้เล่นอ้าว ไอ้เหี้ย
ปีสองพันนะ
พอเลยกูเลิกเล่น นี่ขนาดกล่องเดียวยังเจ๊งเลยนะเนี่ย แล้วถ้าสิบสิบกล่องจะขนาดไหนเนี่ยนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ